วันนี้มาทำ vlog นะคะในฐานะ City Director Miss Universe Thailand สุราษฎร์ธานี สวยมาก สะใจ สะใจไหมสะใจได้ไหมสะใจ น้องสวยมาก
แต่เดินมาก็ต้อง แล้วค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้พราวด้วยนะคะ มาแล้วจ้ะ
อาหารมาแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะ อินเสิร์ตก่อนค่ะ
เป็นมื้อแบบผู้หญิงตัวเล็ก
ตัวเล็ก
ตัวเล็กมาก ตัวเล็ก มีทั้งขนมจีน มีทั้งข้าวเหนียว มีทั้งข้าวผัด
ทุกอย่าง
สดตัวเล็กเป็นมื้อแบบคนตัวเล็ก
ตัวเล็กตัวน้อยปะ
ตัวเล็กตัวจิ๋ว ตัวต้อย ปลาหนึ่งตัวไก่หมู
มีครบทุกอย่าง
กินข้าวไม่เป็นจานนะ เป็นตัวหมดเลย หมูก็ตัว ไก่ก็ตัว
เกินคุณตูนมากับเขาด้วยเหรอ มาไงอะเราอะ
มา
มึงไง
อันนี้ไม่สบายป่ะคะเนี่ย
ไปค่ะลิฟต์นะคะ
ลืมทาลิป ไม่ได้ตื่นน้ำมาค่ะ ตำป่าโบราณ
ไข่หมูแดง
มันเปรี้ยวไหม
สวัสดีจ้าพราวฟ้า KK จ้า วันนี้มาเป็นชาวแก๊งนะเน่พี่ betty's story คุณออมเล็ตและ
พัดเกอร์
ก็วันนี้มาทำ vlog นะคะในฐานะ City Director Miss Universe Thailand สุราษฎร์ธานี ตอนนี้พาจะบอกว่าเป็นโค้งสำคัญและของเจนนี่ที่จะต้องแสดงศักยภาพนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นการเก็บตัวที่อยู่ขอนแก่นตลอดเวลา 4 คืน 5 วันปะ
เก่งมากถูกต้องนี่คือคนที่พูดถูกที่สุดเพราะว่ามันคือ2 กับ 6
นะแล้วก็วันนี้มันเป็นแบบแมตช์สำคัญที่พาวจะต้องมาเพราะเขาทำการประกวดในรอบแบบ carnival circuit ปะมันเขียนว่า circuit ปะ
หรอ
มัน circuit หรือ circus วะ Circus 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 มันเป็นมุกแก มันเป็นมุก
อ๋อใช่ ที่จริงเขาต้องพูดว่า circuit แล้วก็เฮ้ยเออค่ะ
เชอ คัท เห็นไหมเปิดคลิปมาก็ฮาแล้ว เดี๋ยวไปดูในคลิปกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะ ทาดา ตอนนี้ก็คือไปแต่งหน้าทำผมมาแล้วนะคะ เดี๋ยวรอเปลี่ยนชุดเลย เพราะว่าวันนี้นางงามเขาจัดเต็ม เป็นซีดีจะไม่จัดเต็มได้อย่างไรใช่ไหม อันนี้คือเปลี่ยนละชุดนอน
เอ้า โอ๊ยทำไมชุดนอนเราพร้อมนอนนะคะ
พร้อมนอนนะคะ
ต้องนอนก่อนไม่งั้นมันทำงานไม่ได้
<laughs> ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โรงแรมพูแมนนะคะ เขามาจัดกันอยู่ที่นี่เนาะ แล้วก็เป็นสปอนเซอร์ให้กับ MUT ในปีนี้ พูดถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่จ่ายตังเอง <laughs> CD จ่ายตังเองนะคะ
จ่ายทุกบาท
จ่ายทุกบาทไม่เกี่ยวอะไรกับสปอนนะคะแต่ว่าอะอยู่สบายนะทุกคน
ไม่เกี่ยว
ใครมาเที่ยวขอนแก่นก็มาพักที่นี่ได้นะจ๊ะอาจจะบอกว่าขอนแก่นเขาเป็นอะไรนะ เขาอ่านคำขวัญก่อน 5 4 3 2 ไดโนเสาร์นี่
ไดโนเสาร์
เมืองพระธาตุขามแก่น เสียงแคนดอกคูณ ศูนย์รวมผ้าไหม ร่วมใจผูกเสี่ยว เที่ยวขอนแก่น นครใหญ่ ไดโนเสาร์สิรินธรเน่
สิรินธรเน่
สุดเท่ เหรียญทองแรกมวยโอลิมปิก โอ้โห สุดปังนะคะ เราก็ได้รู้จักเมืองขอนแก่นกันมากขึ้นแล้ว แต่ของดีขอนแก่นก็ต้องมีคนสวย เพราะว่าวันนี้เราจะได้มาดูกันว่า ใครจะเป็นคนที่โชนแสงสายแสงนะ สายแสงวะ
สายแสง
โอ้ยตื่นเต้นนะตอนนี้จักรแลเปียกละ
ต้องอาบน้ำนะคะ
ต้องอาบน้ำก่อนอะเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันทุกคน ทาดา มาแล้วจ้าลุคคานิวาลของ CD พราวฟ้านะคะ เป็นไงบ้างทุกคน อันนี้ของแม่นะคะ อันนี้ของลูก อลังการมาก ความพรับความใจนะคะ ได้พี่วัดซาวามาทำชุดให้กับ MUT สุราษฎร์เฮ้ย มันต้องปังอยู่แล้วปะ ตอนนี้ข้างนอกเขาก็แบบเริ่มตั้งขบวนแล้วนะคะ จะเริ่มมีความแบบวุ่นวายใดๆอยู่ข้างในเล็กน้อยนะคะ แอบอยากดูว่าเขาจะเดินจากไหนไปถึงไหนด้วยเนาะ เดี๋ยวเราไปแบบ อินเสิร์ตกรุบกริบเป็นข้างนอกดีกว่า ไป ทุกคนพามาจุดเกิดเหตุนะคะ
จุดเกิดเหตุที่เขาบอกว่าเป็น
จุดเกิดเหตุ
carnival แล้วมัน
Carnival
carnival อยู่
ธีม Carnival นี่ให้ดู เขาจะเดินมาจากตรงนู้นเห็นไหม หน้าปากซอยทุกคนแล้วก็จะเดิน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 มาแล้วก็เข้าโรงแรมนะคะพูแมนอยู่ตรงนี้ แม่ เอาดีๆ แกล้งกันหรือเปล่า บอกว่าจะไม่แกล้งเนาะ
2 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับใครที่
โอ้ ยทุกคน ความสูงมีอยู่น้อยนิด
มีบัตร ซื้อบัตรทันแล้ววันนี้
ว่าจะเอื้อมมือแบบไปถ่ายน้องคือสุดแขนนะคะ
ร่วมส่งแรงใจแรงเชียร์กันหน้าเวทีกันได้นะครับส่วนใครที่ซื้อบัตรกันไม่ทัน
เป็นกำลังใจให้ซีดีก่อนนะคะ
ไม่ต้องเสียใจไปนะครับเรามีถ่ายทอดสดผ่าน
เขาถ่ายแบบรูปหน้าโรงแรมถ่ายวิดีโอหน้าโรงแรมนะคะ
ช่อง PPTV 31 HD นะครับ
เสียงพิธีกรเสียงอะไรคือตีกันสุดๆ
จดคะแนนด้วยนะคะ
ยังไงคะ
เราต้องซื้อเพื่อโหวตให้น้องค่ะ
เออ
นี่ดอกไม้คุณซีดีคุณจะได้มอบวันนี้
นี้
ดอกไม้10,000 บาทนี้เท่าไหร่คะ ได้กี่คะแนนคะ
10,000 คะแนน
อันนี้20,000 คะแนนไปเล
เฮ้
ย
ยเอายังไงใจป้าไหม
ยืนงงยืนดงเลยดงเลย ซีดีลองถามซีดีทางบ้านไหมคะว่าสนใจรับสักดอกไหมคะ
ซีดี สั่งเก็บแต่ว่าไม่ราคาเนี่ย อุ๊ย แรงเกินปะแก
ก็แรก
ทุกคนคะขึ้นมาที่ชั้น 2 ของโรงแรมนะคะตรงนี้มีกิจกรรมการโหวตเกิดขึ้นซึ่งเราจะต้องซื้อดอกไม้เพื่อเป็นการแลกโหวตมาแล้วจ้ะ ช่อนี้ รู้หรือไม่รู้หรือไรว่า ให้ทายว่าราคากี่บาท
3,500
เท่าไหร่นะคะ
แพงแล้ว 3,500ยังแพงเลย
อีกนิดนึง
ดอกไม้ปลอม
780เฮ้ยของปลอมจริงด้วยอ่ะเฮ้ย
ได้หรอจริง เขาจะได้ไม่ตายไง ปลอมที่ใจใช่ดอกไม้ปลอมที่ใจใช่ดอกไม้ ไม่แพ้
แพ้
แพ้
แพ้อยู่แล้ว
แกอย่าคิดอย่างนั้นเป็นกันอยู่ที่ใจว่าอะไร
ยังไงลูกสาวจะต้องมีดอกไม้ถือไม่งั้นมันจะแบบเหวว้าเกินไปนะคะเลย
ซื้อดอกไม้10,000เพื่อให้ลูกสาวถือ
10,000เท่าไหร่ไม่ใช่10,000
500ไม่มีดอกไม้สมมติไม่มีดอกไม้
มันก็แบบ
มีดอกไม้มีดอกไม้
ไม่เหงาแล้วไม่เหงาได้เลยก็ต้องซื้อนะคะ ดูนางงามค่ะ ชุดว่ายน้ำชุดว่ายน้ำตอนแรกลูกโป่งอาจจะเป็นอุปสรรคนะคะตอนนี้ผ่านไปออกแล้วค่ะลูกสาว เลิศเต้นไป ดูแม่แม่นะคะเหล่าบรรดาแม่แม่นะคะ สวยมาก สวยมาก My God ให้ใครคะให้ใครคะ
ถ้าตั้งแต่เดินมาก็ต้องสี่แล้วค่ะ
เจนซี่เอาไปกินอีกแล้ว
เก่งนะ
เก่งจังเลย
เก่งจังเลย
ที่สุดเบอร์หนึ่งใครจะต้านเธอ
เจนนี่ เจนนิเฟอร์จอห์น ปริญญาตรีเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเอกภาษาเพื่อการสื่อสารอังกฤษฝรั่งเศสมหาวิทยาลัยศรีนครินทร์ ปัจจุบันเธอเป็นนางแบบอิสระ
สวยมาก
MUT 38นครสวรรค์
สวยมาก
สวัสดีค่ะ
สะใจสะใจไหมสะใจสะใจไหมสะใจ สุดๆ
เดี๋ยวนะคะว่าให้ซื้อดอกไม้ทำไมนะคะ
พี่เบสมีคำถามเดียวว่า ดอกไม้ที่ซื้อมาได้ให้เมื่อไหร่
เหมือนเอาดังโลตัวดีๆมาโยนทิ้ง ดังโล เหมือนเอาดังโลมาโยน
เงินสดเลยมึง
เงินสดเลยนะคะ
เงินสดเลย
อยู่ตรงนี้แล้วเอาทำอะไรอ่ะตอนเนี้ย
ไม่รู้
ประดับใจกันเนาะ
อันนี้นี่รางวัลที่เธอแต่งตัววันนี้
เลย
รางวัลเธอ
เลยเหรอคะ
เธอแต่งตัววันนี้
ให้ซื้อดอกไม้แต่ไม่มีฉากไม่มี
งูแงหรือว่า
มึงกูเศร้ามากเลย
ไม่มี
ซื้อเนี่ยไม่กะว่าได้ที่หนึ่ง popular vote เลยนะ แต่กลัวน้องจะยืนในขณะที่คนอื่นให้แล้วน้องจะเสียใจก็เลยซื้อไว้ มึงเชื่อกูปะ ไม่ได้ให้
55 จังหวัด
เหมือนกัน
ไม่
ไม่มีใครทำเลย ไม่มีใครถือดอกไม้ออกมาเลย
เบาๆคนละดอกสองดอกไงแต่เนี่ยซื้อหนึ่งเป็นช่อนะคะ
คนนั้นถือ
แล้วถ้าเมื่อกี้ซื้อช่อ20,000เลยรู้สึกยังไง ก็จะนั่งรถไฟกลับ
เพราะตั้งหมดแล้ว
มันหิวแล้วว่าจะไม่กินข้าวจะเก็บไว้เก็บท้อง
ไปผจญภัยซะหน่อย จะได้รู้ว่าความลำบากเป็นยังไงครั้งหน้าจะได้รู้จักประหยัด
เนี่ยแหละชีวิตจริงเลย ชีวิตจริงมันเป็นอย่างนี้
เออให้ซะหน่อย
ก็เดี๋ยว กับน้องน่ารัก
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่วัดซาวานะคะ เป็นผู้ออกแบบชุดให้กับน้องเจนนี่ทั้งสองชุดเลย เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เป็นที่พึงพอใจค่ะ เพราะว่าเรามีการเตรียมงานที่แบบว่าค่อนข้างแบบ
กระชั้นชิด บอกไปค่ะ
เวลา
ค่อนข้าง
สั้นมาก
ใช่แล้วสองลุคด้วยแล้วก็คือไม่เหมือนกันด้วย เราไม่ใช้ซ้ำเลย
พึงพอใจไหมคะวันนี้น้องเดินออกมาแล้วคือแบบว้าวเลยไหม
มากค่ะ ว้าวอยู่นะน้องน้องแบบค่อนข้างแบบมีแบบ energy เยอะมาก
inner เนาะ
ให้ทำอะไรก็ทำแบบว่า inner เลิศ
inner เลิศ
เลิศต้องบอกก่อนว่าชุดตุ๊กตาชุดแรกอะเห็นโบโซ่ตรงกลางปะ
ใช่
นี่ค่ะ เย็บมือเองค่ะ
ด้วยความ
เย็บเอง
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ปุยนุ่นนะคะ ไม่ได้แบบเย็บนิดเย็บหน่อยประดับ เย็บตั้งแต่ปุยนุ่น
ไส้น้องพี่ซอก็เป็นคนประดิษฐ์ขึ้นมาค่ะ
มีตัวเดียวของประเทศไทยค่ะ
เออ
โอเค
แล้วก็ยังมีอีก มีชุดที่พี่วัดต้องทำให้กองเราอีก
อ๋อใช่ชุดประจำชาติ
แต่เราจะอุ๊บไว้ก่อนนะคะว่ามาในธีมอะไรนะคะ
เออ
รอติดตามชมที่เพจนะคะ
บอกเลยว่าสวยแน่นอนสะใจ
ภารกิจมอบดอกไม้ให้นางงาม
แล้วดอกเล็กดอกน้อยไปไหนอะ
ดอกเล็กดอกน้อย
อยู่ที่
ไปเอาเลยเหรอ
แต่พี่บาว
เดี๋ยวรอพี่เบสแล้วเราจะไปพร้อมกัน นี่คือคุณปูนิ่มนะคะ ช่างผมสุดฮิตของกอง
สุดฮิตใช้คำว่า
เพราะทำให้ทั้งหมดมี 53 คนทำให้ไปแล้ว 50 คน
ใช่
และเก็บเงินกับสุราษฎร์
ไปค่ะ เนียนเนียนนั่งก่อนตรงนี้นะคะ ยังไม่ถึงคิวทีละขั้น
เจนนี่เจนนี่ลูกเร็วๆอย่า
แล้วก็สัมภาษณ์กันไปเลยกัน
ขอให้ลูกสาวได้ใส่รองเท้าสักนิด
ตรงนี้ค่ะอ๋อ โอเค นั่งตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวก่อนเอาที่กลุ่มหน้าก่อน